คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับวีเจครีมเหมือนเดิมนะคะกับจาม Breaking News ช่วงที่แล้ววีเจครีมพูดไปถึงเรื่องของเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงเมื่อวานนี้เดี๋ยวนะคะดิฉันขออนุญาตขยับนิดนึงอ่ะโอเคเมื่อวานนี้มีการพูดถึงเรื่องราวของการจะไป เอ่อยื่นจดหมายหรือว่าส่งจดหมายไปถึงเอ่อยี่สิบมหาเศรษฐีในประเทศไทยที่ร่ำรวยที่สุดเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้มาช่วยเหลือหรือมาร่วมกันเอ่อสามัคคีที่จะก้าวพ้นผ่านววิกฤตของโควิด สิบเก้า อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นทีนี้ก็มีการพูดกันบอกว่าเอ๊ะ ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าตามการจัดอันดับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยคลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณชินวัตรอยู่ใน ยี่สิบ อันดับนั้นด้วยแล้วก็บางสำนักมีการไปพูดถึงแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจด้วยว่าอาจจะติดโผทีนี้วันนี้วีเจครีมจะมาเล่าให้ฟังว่าใน ยี่สิบ มหาเศรษฐีมีใครกันบ้างอันนี้เป็นการอัปเดตนะคะสำหรับเอ่อยี่สิบ เจ้าสัวนักธุรกิจระดับบิ๊กที่ถูกจัดอันดับโดย Forbes Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันเนี้ยวีเจครีมยกมาจากเอ่อห้าสิบ อันดับนะคะของประเทศไทยที่เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดแล้วก็ตัดมาให้เหลือ ยี่สิบ คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนได้ดูข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อเอ่อสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เองค่ะ โอเคไปดูคนแรกนะคะพี่น้องเจรวนนท์ค่ะอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนะคะมูลค่าทรัพย์สินคือ แปดจุดเก้าสอง แสนล้านบาทโอ้โหอันดับที่สองอยู่ที่นายเฉลิมอยู่วิทยาค่ะมูลค่าทรัพย์สิน หกจุดหก แสนล้านบาทอันดับที่สามนายเจริญสิริวัฒนภักดีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ สามจุดสี่สาม แสนล้านบาทอันดับที่สี่นะคะตระกูลจิราธิวัฒน์หรือว่าเครือเซ็นทรัลนั่นเองมูลค่าทรัพย์สิน สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาทค่ะอันดับที่ห้านายสารัตน์รัตนาวดีนะคะหรือว่า Gulf Energy Development นะคะถ้าที่ฉันอ่านผิดขออภัยด้วยมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ สองจุดสองสอง แสนล้านบาทอันดับที่หกคือนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาหรือว่ากลุ่มของ King Power นะคะมูลค่าทรัพย์สินคือ หนึ่งจุดสองสี่ แสนล้านบาทโอ้โห อันดับที่เจ็ดค่ะตกเป็นของนายประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะคะบริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยนะคะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่ จุดศูนย์หนึ่ง แสนล้านบาทนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าธุรกิจสีนะคะอันดับที่แปดตระกูลโอสถานุเคราะห์นะคะมูลค่าทรัพย์สิน เก้าจุดแปด หมื่นล้านบาทอันดับที่เก้านะคะนายวานิชชัยวันของเอ่อไทยประกันชีวิตนะคะก็มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาทอันดับที่สิบค่ะนายชูชาติเพชรอำไพและนางดาวนภาเพชรอำไพก็คือกลุ่มของเมืองไทยแคปิตอลนะนะคะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ แปดจุดหกหก หมื่นล้านบาท ไปต่อกันที่อันดับที่สิบสองนะคะมิสเตอร์ฮาลานลิงนะคะของ บี กริมกรุ๊ปนะคะมูลค่าทรัพย์สิน เจ็ดจุดห้าหนึ่ง หมื่นล้านบาทอันดับสิบสามนายกฤษรัตนรักษ์นะคะบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า หมื่นล้านบาทอันดับที่สิบสี่นายคีรีกาญจนาภาส บี ที เอส Group นะคะมูลค่าทรัพย์สิน หกจุดสอง หมื่นล้านบาทอันดับที่สิบห้านายสันติพิรมภักดีเป็นของบมจ.บุญรอดบิวเวอรี่นะคะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ด หมื่นล้านบาทอันดับที่สิบหกอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงกันในโซเชียลเยอะมากนะคะจนอันนี้วีจะคิมต้องหยิบมาพูดแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญเพราะเขาเป็นอดีตท่านนายกรัฐมนตรีของเรา นายทักษิณชินวัตรค่ะ เอส ซี Asset นะคะมูลค่าทรัพย์สิน หกจุดศูนย์สี่ หมื่นล้านบาทอยู่ที่อันดับที่สิบหกนะคะคุณทักษิณของเราอันดับที่สิบเจ็ดนะคะนายวิชัยทองแตงบมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการมูลค่าทรัพย์สิน ห้าจุดแปดแปด หมื่นล้านบาทอันดับเอ่ออันดับที่สิบแปดนะคะนายสมโพธอาหุเนยนะคะ อืมบมจ.พลังงานบริสุทธิ์มูลค่าทรัพย์สิน ห้าจุดเจ็ดสอง หมื่นล้านบาทสิบเก้านะคะนายฤทธีระโกเมนบมจ. เอ็ม เค Restaurant Group ติดเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าของเครือ เอ็ม เค นะคะมูลค่าทรัพย์สิน ห้าจุดสามเก้า หมื่นล้านบาทและสุดท้าย ยี่สิบ นางสาวสุภลักษณ์อัมพุทธนะคะหรือว่าเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าจุดสองสาม หมื่นล้านบาทขณะที่สื่อมวลชนบางแห่งบางสำนักมีการเปิดเผยรายชื่อมหาเศรษฐีเช่นเดียวกันแต่ใน ยี่สิบ อันดับที่บางสำนักข่าวนำเสนอเนี่ยกลับไม่พบชื่อของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณชินวัตรนะคะแต่ที่น่าตกใจคือไปพบชื่อของนางเอ่อสมพรจึงรุ่งเรืองกิจแห่งบริษัทไทยซัมมิตผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือคุณแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะอดีตหัวหน้าพรรคเอ่ออนาคตใหม่ แล้วก็คนก็ไปจับตามองบอกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านนายกจะส่งไปหาไหมตั้งแต่เริ่มจากคุณทักษิณแล้วนะคะที่ก็มีคดีพิพาทกันมาก่อนหน้านี้นะคะมีการบอกว่าจะจับคุณทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไปกล้าส่งไหมไปหาจะส่งจดหมายไปหาคุณทักษิณเองรวมไปถึงคุณสมพรด้วยนะคะแม่ของคุณธนาธรก็มีการคอมเมนต์กันบอกว่าท่านนายกก็คงเอ๊ะคงคงคิดหนักถ้าจะส่งไปนะคะเพราะฉะนั้นรอติดตามก็แล้วกันว่าสุดท้ายแล้ว ทางฝั่งของรัฐบาลหรือท่านนายกรัฐมนตรีเองจะมีการสรุปออกมาไหมว่า ยี่สิบ คนที่จะมีการส่งจดหมายไปหาเพื่อช่วยเหลือในการสามัคคีร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี้ยจะมีใครบ้างรอติดตามนะคะหรือว่าลองอัปเดตได้ที่จาม Breaking News ก็ได้ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ